โอ้ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกวังเวงจัง คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ คนที่ทำได้คือคนเก่งคนกล้า คนกลัวไม่กล้าทำหรอก ก็ เห็นว่าเราเกิดมา เราก็เห็นคนที่เกิดก่อนเราตายไปบ้าง คนเกิดมาทีหลังเราก็ตายกันไปบ้าง ก็เลยตั้งชื่อเพื่อให้ปลงว่า ทำศพให้ตัวเองไม่ได้เสียเงินสักบาท จุดประสงค์ก็ต้องการที่จะสอนญาติสอนโยมนั่นแหละทำไว้ให้ติดโลกมนุษย์ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ หลวงพี่หลวงพ่อทั้งหลาย เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน คนเราส่วนมากก็กลัวอะไร กลัวว่าจะพูดเป็นลาง กลัวความตาย กลัวว่าจะต้องพลัดพรากจากคนนั้นคนนี้ไป เราก็จึงได้กลัว แต่ที่จริงแล้วพระเจ้าท่านให้เราเนี่ย อย่าไปกลัวความตาย ให้เราทำความดี ถ้าคนทำความดีเราจะไม่กลัวความตาย แต่คนที่กลัวตายคือคนที่ไม่ค่อยได้ทำดี ไม่ค่อยทำบุญกุศลเอาไว้ ก็กลัว เมื่อกลัวทำไมเราจึงต้องไม่รีบทำไว้ ให้ผ่านความกลัวให้ได้ มีคาถาหนึ่งที่ท่าน กล่าวไว้ว่าพุทตาโภคาพตาพัจจา แปลว่า โภคะทั้งหลายเราบริโภคแล้ว บุคคลที่ควรเลี้ยงเราก็ได้เลี้ยงแล้ว อันตรายทั้งหลายเราก็ได้พ้นแล้ว ทำพลีห้าเราได้ทำแล้ว ท่านผู้มีศีลสำรวมแล้วประพฤติพรหมจรรย์เราก็ได้บำรุงแล้ว บัณฑิตผู้ครองเรือนปรารถนาโภคะเพื่อประโยชน์ใดประโยชน์นั้นเราได้บรรลุแล้ว กรรมไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนภายหลัง เราได้ทำแล้ว นรชนผู้จะต้องตายเมื่อตามระลึกถึงคุณข้อนี้อยู่ ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในอริยธรรม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญนรชนนั้นในโลกนี้ นรชนนั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ นี่เป็นคาถา นี่เป็นคำแปล เหตุนั้นคนเราเกิดมาถ้าจะไม่กลัวความตายก็ต้อง ทำอย่างนี้ อย่างที่กล่าวมาแล้วนี้ เราจะได้ไม่มีความกลัวมีความกล้าหาญอาจหาญตายแล้วก็จะได้ไปสู่สวรรค์ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ทำต้องการที่จะให้โยมมีความเข้าใจเรื่องบทสวดด้วย และก็จะได้ไม่เป็นผู้ประมาทในชีวิตด้วย ก็จะเอาคลิปนี้สอน ในเรื่องของงานศพ เพราะว่าบางคนเนี่ยฟังพระแล้ว บางทีก็แปลไม่ถูก เขาจึงให้มีพระเทศน์ เทศน์แปลว่าการแสดงมันสุดท้ายว่าพระท่านสวดอะไร มีความหมายว่าอย่างไร ฉะนั้นทำไว้เพื่อต้องการให้โยมได้กล้า จะได้ไม่ต้องกลัวความตาย ให้เรารีบขนขวายสร้างความดี เราต้องตายแน่นอนในวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราจะทำอะไรไว้ เขาบอกว่าถ้าเตรียมตัวจะไม่กลัวความตาย ถ้าไม่รู้จักเตรียมตัวก็จะกลัวความตาย ฉะนั้นเมื่อรู้ว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไปก่อนแล้วทำไมเราจึงไม่รีบทำอะไรไว้ ทำไมเราจึงไม่ขวนขวายในบุญในกุศล เพราะสิ่งต่างๆในโลกนี้มันอยู่กับเราชั่วคราว แม้แต่ร่างกายเรายังบังคับไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตายไม่ได้นับภาษาอะไรเราจะไปบังคับสิ่งอื่น ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ฉะนั้นต้องคลายความยึดมั่นถือมั่นตามที่พระเจ้าท่านบอกนะโยมนะ เราหนีความตายไม่พ้นหนีความเจ็บไม่พ้นหนีความแก่ก็ไม่พ้นหรอก ฉะนั้นเรามาอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวกว่าจะมาที่นี่อีกเนี่ย ใช้เวลานานถ้าไปอยู่บนสวรรค์ก็36ล้านปีละโยมกว่าจะมาเกิดในโลกนี้แผ่นดินนี้ใหม่ ฉะนั้นเมื่อเรามีเวลาน้อยเราก็ต้องรีบขนขวายกันไว้ชวนลูกชวนหลานทำความดี เราเองก็ต้องทำความดีด้วยนะโยมนะ ฉะนั้นขอเชิญรับชมรับฟังครับ ก็ขออภัยครูบาอาจารย์เจริญพรญาติโยม เพื่อต้องการที่จะ สอนญาติโยมประชาชน จะไปเอารูปคนอื่นภาพคนอื่นมาทำเดี๋ยวเขาก็จะฟ้องเอา ก็เลยเอารูปของตัวเองเนี่ยทำ เหตุที่ทำให้คนเราตายนั้นก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกัน คือหมดบุญ หมดอายุ หมดทั้งบุญหมดทั้งอายุ ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า คนเรามีเหตุที่ต้องตายก็คือ 1อดตาย ที่2เจ็บตาย ข้อที่3ก็แก่ตาย เราเกิดมาอยู่ไม่ถึง100ปี หรือบางคนอยู่เกิน100ปีนั้นก็จะต้องตายแน่นอน ใครมีบุญมากก็ได้อยู่จนกระทั่งแก่ตาย อยู่ได้เห็นลูกเห็นหลานเห็นเหลน แต่ปัจจุบันนี้เหตุเพศภัยที่จะต้องให้ตายมีมากมาย เช่นกินเค็มมาก หวานมาก เปรี้ยวมาก เผ็ดมาก กินไขมันมากก็ทำให้ต้องตายก่อน ไม่มีใครได้ช่วยเรา เราทำของเราเองนั่นแหละ พุทธเจ้าตรัสว่า จิตเตสังกิเลเถทุกติปฏิกังขา จิตเตอสังกิเลเถสุขติปฏิกังขา ก็แปลว่าเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติเป็นอันหวังได้ ถ้าจิตเศร้าหมองทุคติก็เป็นอันหวังได้ ฉะนั้นเขาจึงต้องให้เราเนี่ยทำความดีไว้มากๆ ให้นึกถึงสิ่งที่ดีงาม เมื่อสักวันใดวันหนึ่ง ต้องจากโลกนี้ไปทิ้งร่างนี้ไป เราก็จะได้ไปสู่สุคติ แล้วคนที่ตายกันไปแล้วเนี่ยไปไหนโยม ถ้าทำความดีมากๆขาดใจแล้วไปสวรรค์เลย ทำกรรมชั่วมากๆเวลาขาดใจก็ไปนรกเลย ถ้าจิตไม่มองไม่ใส ห่วงโลกนี้อีกตายแล้วกลับมาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้ารักษาศีลห้าเนี่ยก็จะได้มาอยู่โลกนี้อีก ถ้าตายด้วยความเดือดร้อนก็จะต้องไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยถ้าตายด้วยความหลงนะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดมาบนโลกนี้มันไปด้วยจิต เช่นเราคิดถึงบุญกุศลความดีงามก็ไปสวรรค์ไม่ต้องถูกตัดสินหรอก ไม่ต้องไปยมโลก หรือทำชั่วมากๆเดือดร้อนมากๆนี่ก็ไปอบายเลย ก็ไป อเวจีมหานรกเลย แต่ถ้า ใจไม่หมองไม่ใสบุญบาปพอๆกันเนี่ยมันต้องไปตัดศีล โดยเฉพาะไปเป็นเทวดาเนี่ยจะต้องมีเทวธรรมคือมีหิริและโอตตัปปะ ฉะนั้นคนตายแล้วทิ้งร่างไปเนี่ยมันจิต มันไปด้วยจิต ถ้าตายด้วยความหลงก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าตายด้วยเป็นความโลภก็ไปเป็นเปรตอสุรกายนั่นแหละ คนเราทุกคนเนี่ยผ่านความตายมาทางนั้น แต่เนื่องจากว่าภพชาติมันเปลี่ยนแปลงไปทำให้เราจำไม่ได้ ส่วนมากเวลาวิญญาณออกจากร่างไปก็จะไม่เห็นตัวเองก็น่าสมเพชบางทีก็ร้องไห้บางคนก็ นอนทับไปหลายๆครั้งเพื่อจะให้ฟื้น แต่ร่างกายมันผุมันพังแล้วมันเสียแล้วมันเป็นโรค ก็ต้องทิ้งไปเข้าไม่ได้ก็เลยแต่วิญญาณไปจิตดวงเดิมนั่นแหละ นี่คนเราก็กลัวความเจ็บกลัวความทรมาน ความตายบางคนก็ไม่กลัวเท่าไหร่ ถ้าว่าไปแล้วพวกเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อแก่ เกิดมาเพื่อเจ็บ เกิดมาเพื่อตาย เราอยากได้สิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้าง บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่สิ่งที่เราได้แน่นอนก็คือความแก่ความเจ็บความตาย วิธีการแก้ความเจ็บดังที่พระพุทธเจ้าตรัส มาในคิริมานสูตร คราวหนึ่งพระคิรินันทะ ท่านป่วยและเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยบอกพระอานนท์ว่าให้บอกพระพุทธเจ้าด้วยท่านป่วยท่านทรมาน เมื่อพระอานนท์ไปทูลบอกพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าให้ บอกพระอานนท์ว่า บอกว่าท่านคิริมานนท์ร่างกายสังขารของเราเนี่ย หรือรูปเวทนาสัญญาสังขารเลยเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถที่จะบังคับมันได้ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปยินดียินร้าย มันจะได้ตัดความเจ็บความปวดได้เพราะการไม่ยึดมั่นถือมั่น ท่านพระคิริยานมานนท์ก็ ปล่อยวางสังขารร่างกายก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทรมาน เวลาโยมเจ็บโยมป่วยโยมก็กำหนดอย่างนี้นะ รูปสังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะเป็นตัวตนของเรา เราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทรมาน เวลา โยมไปรดน้ำศพเห็นว่าเขาแบมือเนี่ยก็ความหมายคือตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว เรารดน้ำเป็นการขอขมาด้วยหรือท่องมายาเมมลิตพัง เราต้องตายแน่นอนเราพึงตายอย่างนี้ หรือในแต่ละคืนที่พระท่านสวดว่าอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิลุจันติเตสังวูปสโมสุโข ก็แปลว่าสังขารร่างกายนี้ไม่เที่ยงหนอมีอันเกิดขึ้นและการเสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดา การเข้าไปสงบระงับสังขารเหล่านั้นเป็นสุขก็คือไม่มีความกังวลกระวายไม่มีความยินดียินร้ายมันจะเกิดความสุขฉะนั้นสังขารเป็นของไม่เที่ยงนะโยม ท่านไม่ให้เราร้องไห้ ถ้าเราจะฝากอะไรให้กับคนตายก็ต้องฝากแก่พระสงฆ์ไว้ที่เรียกว่าสังคัมหิสุปฏิทิตา ที่คลตังหิตายสะทานาโสคือหมายถึงว่า บุญที่เราทำย่อมสำเร็จได้โดยฐานะก็คือต้องถวายแก่พระสงฆ์นั่นแหละ ทีนี้เราเกิดมาเนี่ยเราจะทำบุญเองหรือว่ารอให้ตายแล้วให้คนอื่นเขาทำให้ ถ้าการรอให้คนอื่นทำให้เนี่ยบางทีลูกหลานเขาก็ ทำงานทำการเราต้องทำให้กับตัวเองดีกว่าทำกันเหนียวเอาไว้ ไม่ต้องรอใครทำให้เราดีกว่า พุทธเจ้าได้ตรัสโอวาทครั้งสุดท้ายว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท รีบทำประโยชน์ให้กับตนเองให้กับส่วนรวมให้กับสังคมให้มากที่สุด